ลือวัฒนาฟาร์ม ยังพร้อมเตี่ย <coughs> เขาจะนัดหาปลา มันประมาณ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ก็กินข้าวกินน้ำกัน หาปลาหน้าหนาว นี่อากาศก็มาหนาวตอนนี้
กลางตาห้ารอกูเลยกันเก้ามึงเนี่ย กันเก้ามึงเนี่ยกลางตาห้ารอกูเลย มึงแกะออกแล้วมึง แล้วมึงโฮส
โอ้ปลาออกพุ่นเนาะ โอ้ ไอ้น้ำ <coughs> ไอ้ยังเนี่ย ปลาขึ้นแล้วกะ ไปเห็นบ่ พร้อมล่ะ มาน่าเตรียม <laughs> รอกำ ปุ่นกินข้าวอยู่ <coughs> อุ้ยอุ้ยแม่ไงหลัง
โอเคปะบอกหมอเจนโอเคปะบอกหมอเจน
ปะบอกกะ เออลองยกพอเออป่าใหญ่นะป่าบอกใหญ่
ว่ามันกลางตาห้าเรา พอแววแล้ว
เออกระโดดพุ่นเนาะ นั่นเอาห้อยไว้ตั้งงามมันกะ <coughs> โอ้หนูกระโดดท่านไหน ตัวยังไงนะ
น่าจะน่าจะตั้งตั้งเดี๋ยวฟังกูนะ
หนีมาหาของเขาให้กะ
หนีมาหาเขาให้ค่ะ
<laughs>
พูดคุยแกกันหนีมาแห่เนาะ
เออ ถ้าเปิ้นมาให้มีผู้ช่วยเนาะ พร้อมแล้ว รอกำ
อยู่ ไอ้พองหนาวอี มาลองน้ำเดี๋ยวก่อนนะอี มาเลย เออ เอาเจอไปหนึ่งสองสาม
ฮะ เออนั่นน่ะเล่นนั่นน่ะนะ เข้าของแผมโห
พออยู่หลังไงเจล่ะ อย่าไปเต้าลูกหงล่ะ งอแป๊บละ เอานะ วันนอปากติดๆแล้วนะ
<laughs> นั่นนั่นเหมือนถีบก็
เอาคน
โอ้ฮันเน่ หน้าฮันเน่หน้าใจก็ โอ้ฮันเน่กระโดดข้างฮันเน่ เออใจเด้ เออแต่แต่ตะวันขึ้นน้องปุ่นหนออัน
ขโมยเจแล้วน่ะ
แม่ตกอันแม่ออกเออ
ใช่ เอาบ่เป็นกันอี ไม่ยังบ่เหมือนกันกะ
เหม็นนะ
เอาจังได
กัน กันเขาโยงนั่นนะ ขึ้นเพ่
อี
เออ
อันเนี้ยขึ้นเพอะ
เออเพ่ขึ้นเพ่ เออยังไปอ้วกก็อ้วกกูปุ๊ <laughs> เอาข้าง
เมาขาวเมกะ
ขาว
ขาว
กากดังงานน้อยมันย่อยย่อยย่อยปิ้วปิ้วแล้วนะ
<laughs> นักกีฬา
จะมีไผแล้ว
เออนักกีฬาพร้อมล่ะ กีฬายกยอ
อะไรอ่ะเขาเรียก
เพิ่นยืนอยู่พูนอยู่
เตรียมจิเตรียมจิ
รอแต้มอยู่นะกู รอเตี้ยให้เจกับเบลนะ
พอแล้วยังมาเจ็ดโมงเกินแต่ใจเย็น
แต่ก่อนนะจ้าที่ตู้นี่ต้องเป็นไม้มิ่นนะมาเดียวมันรับหน้ามาก่อนนี่
ๆเจ็ดโมงเช้าอยู่ใจเย็นๆมันเป็นยอดแดงนะว่ามันบ่ล้ำ
น้องเอาบ้านตะกี้นี่แม่น้องยำรถมาเจ็บ
พะวงน่ะนะ
เจ้า ยอดแดงมันมันจะออกเอียนเอียน
เออ
เออ นั่นแหละ
เออ
อยู่กลางเลยกลางห้าว
เอาไปแกงก็ตื้อเหมือนล้ำ
กะ
แสดงอภินิหารเลย
เจ้า
โปรโมทจะแล้วน่ะ หนาวแล้วนี่
เออนั่นกำลังกางจำ
กำลังมา
เออ <laughs> จำน้อย อันนั้นบัตรหนึ่งพันบาทนะ
ผมกันเนาะ
เออหุ่มมันละ แต่ถ้าจะหม้ออยู่ป่า
บ่หัวหนูกลางพอเตอร์ กูก็ไปแกนอยู่
นำละกาสามนาที
นี่ลงไปเอ๊ะ
อืม เตอะใจเย็นๆ
เองก็ว่าเองมาจ้าแล้วนะ มีคนจ้าเองอีก
จ่ายก็คือจ่ายกันเนาะเจ็ดโมงเกินก็คือปิ๊ดเลยกันเนาะแบบต่ำ
อ่า ปีดเลยกะ เออแถมาลุ้นก็นั่นก็ลงมาลุ้นเอา
เลย เออมาโล้นกันแล้วแต่ไข่ว่าเข้ามาควายเปิดกับรถไว้เจ็ดโมงเกินรอคนคนเดียว
เออ อันนี้แต่เปิ้นถ้าจะตรงอยู่ แต่ดีวันนี้มันไม่ค่อยหนาวนะเนาะ
เจ้า รถมาวันเนี้ย
เออเนาะ
กูเตียนี่นะ
โอ้ป่ารถ
แต่เพนี่สิบสิบสิบเอ็ดบ้านพุทธดู
อืม ปุ่นประมาณกันเนาะ
อยู่อำเภอเมืองเลยก็เจ้าหรืออะไร
จ้ะอยู่อำเภอเมือง
ตรวจแห้งเจ้ายือเกิน
บ้านบ้านเอาแต่อยู่ หมู่บ้านเอ๊ะก็อยู่กันไหนอยู่แถวสนามบินเนี่ยที่ศูนย์โยเลเนี่ยติดกับศูนย์โยเล
เอออ๋อมงคลนิมิต
จ้าแม่นแม่นแม่นอยู่ติดกับศูนย์โยเลเลยบ้านแกนะ
อ่า
ย่องแกเลย เออจะมาจีเป็นหยัง ไม่ห้าวได้อยู่
<laughs>
ข้าจำกว้านนะเนี่ย
ไอ้น้ำขึ้นงามงาม
ของฉันค่ะ อีเต้ไอ้นี่กูจะวัดป่าจะโจ๊กจำ จำพุทธ
อันนี้เป็นกลางสำรองไว้ก้า
ไปสำรอง
เออ
บอบอเปิ้นโทรมาหากันมามาเลาะมา
เออ
รอเปิ้นลง
โอ้กูสั่งให้มันห้าวจริงก็ อีเต้ค่ะจำพอแต้ม
นี่จ้ากำลังลงนี่จ้ะเนี่ย
เออปุ่น
ฮะ ไม่ลง นั่นแหละ เดี๋ยวงมหอยแล้วเขาจะมานั่นนี่หัวน่ะ
<laughs> หันในป่าออกหันใน โอ้กระโดดปุ่นโล
โอ้ยยังหูจักกันหมด
ค้นหาปลานะ
นั่นแหละ นี่เรากำลังมานะจ้ารถอย่าง
เออ <laughs> รอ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  โอ้เอาเลย โอ้ <laughs> เอ้ยมาแฮกแล้ว <laughs> โอ้ อันนั้นเข้าล้อแต่เจ้าแล้วนะเอ้า โอ้ อาหมาละอันนั้น โอ้
ปลาบึกนั่นน่ะโดดสามสี่ตัว
ฮ่าฮ่าฮ่านัดแล้ว ได้ละ นะ กำเดียวนะเออมันทำแบบเข้าหันละกะ
พ่อปลาบึกอ่ะ
โอ้กระโดดเข้าปุ่นโล เออนั่นขยับไปกลางทำได้ทั้งเหรอ
รับตาไผ่ตามันพี่
โอ้ ได้ละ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 หมันหมันหมัน
มันจ้ามันจ้า
<laughs> เออนั่นตักกัน
ดูพูดได้พูดได้ปลาบึกได้พูดอ่ะ
ได้ไงเนี่ย เออนั่นเข้าไปกลางหมดแล้วนะ
นี่กากำเดียวได้สามตัวสี่ตัวก็
มันกับข้างอยู่หันละกันเนาะ
เนาะ
เออ
ติดอันนั้นแน่
ติดจะเขาไปใส่แหน่งนะ เออหมาละอ่ะนั่นหมาละ
อันนั้นสองตัว
เออโอ้ตั้งกลางป่ามันเข้าตั้งกลางนั่นตัวเฮ้ย
สามตัว สามตัว
อืม ค่อยๆนะนั่น มาลงก่อน หันเดี๋ยวป่าไงเข้า
มันใหญ่ล่ำมันเนาะ
อืม
ถ้าบ่ใหญ่มันก็บ่เข้าแต่ก็
เอาลงขั้นตอนจากมัน โอ้
โอ้พุทธอันนั้นโด
นะโอ้ ยนั่นจ้าฮันแต่จากมันปล่อยมันละฮันกัน
อันนั้นโดนะ พุทธ
น่ะนี่ก็ได้แล้วนี่นี่
ช่วยด้วย
<laughs> ด้วยว่ะ <laughs> เขามาเฮ้อจ้อย
ตัวใครตัวมันนี่
<laughs> นี่ <laughs> เขามาเฮ้อลงจ้อย
ช่วยตัวเองนะเขาว่า
<laughs>
เจ๊กูได้ปลาสามตัวยี่
โอ้มันกระโดดแต
กระจายไปทางกลางนะเขาเลย
่ละ อามานัดยอก
โอ้ยของอีเมนั่นรุดเห็นละ
โอ้นั่นอยู่ตั้งหน้าพุ่นในตัว
ยับไปน้ำน้อยนี่นี่
เออขยับไปหน้าหน่อยเด้อฮะ
นี่นี่ ปีขยับไปน้ำว่านะใกล้ๆ เข้าใต้ปีนะ
โอ้โอ้ อันนี้ยังเข้านะฮะ แต่มันกำลังมากะ
คนแม่น่ะหมานแต่เลยนะ
นู่
เอาบ้าบ้าแต่เขาจีได้ขึ้นไปก่อนสามตัวนะนะ
แน่นะ เออ
เออปีนี่นี่หมานเลยสองรอบละ สามตัวสี่ตัวนะไปยี่โซอันป่ามึงอะ
ได้หลายเหีย
ดูปีนี่อะ
เออ
หมานแต่เลยปีบักขยับไปน้ำหน่อย
ฮัลโหล กำเดียวนู่นพอได้แล้วนะนู่นโอ้ยหน้าทอเขาโล่
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโชโชโช
<laughs> โอ้เขาก็ได้ละ
อันนี้เขาดูมาละดูฮันนะ
นะ โอ้นัด
ดูเข้าละปีไปทางน้ำน้อยแล้วแล้ว
โอ้ นัดไปหน้าได้ตัว
มาดูปีนะดอ
เฮ้ออันนั้นนู่ไอ้ยังในฮักกะ
โอ้ยแม่อย่างนะ
ช่วยกันเอา เอาช่วยกัน <laughs> วินาทีนี้เขาช่วยกำอีก <laughs> ช่วยด้วยนะ <laughs> นั่นมันมานี่ก็เดินลุยไปกันก็ได้ตัว
แม่คนเดียวเด้อแม่คนเดียวเด้อ
เออ <laughs> อันเดี๋ยวมันจะลงไปด้วยนะ
คนเดียวเด้อเป็นปุ๊กเป็นขั้ว
<laughs> ไอ้ดูแม่เตอะกะ <laughs> เออมันนั่นไปหน้าน่ะ เขาเดินลุยแล้วแน่ตัว โอ้ อันนี้แต่อดไปได้ละจ่อยละ ตัวใหญ่ โอ้ ได้ละนั่น เอาอันนั้นตักเอากันก็ได้แน่ มันสั้นนั่นแน่ โอ้นี่แน่เอานี่แน่หลังนี่นี่ตัวใหญ่ๆเลย นั่นน่ะแล้วไปมันต้องเพ่ เพ่เนี่ยมันมุนเพ่นี่เอามาต้องเพ่ ให้มันเข้าข้าง เอาตัวใหญ่กำจ้า ลงยากกะ จากมันเอาละข้างนั้น โอ้ <laughs> มันจะมาข้างเพ่ก็ โอ้มันตั้งกลางมันได้โน่ตัว เอาลงมาตั้งกลางมันทำน้อยมันได้กะ ยก โอ้ โอ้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 ได้ละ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 
ว้าว โอ้อันนี้เป๊ะหายแม่แม่เนี่ย
<laughs> เอาไปใส่ป่าเจ้าให้เด้อ
แม่เนี่ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะเดี๋ยวขอยายใส่ฝา
เป๊ไหล เป๊ไหลโอ้
<laughs> เออ
เป๊ะไหลเป๊ะไหล
ย
เฮ้ยไหล
อ้าย โอ้ทะเลน้ำลึกนะ
เป๊ะไหล
เปิ่นมาให้เอาผู้ช่วย
แม่ฮัดคนเดียวเด้อแม่เด้อ
<laughs> เอาสั้นตักเอาดีกว่านั่นนั่น
โอ้โหมีผู้ช่วยอีกแก
ฮะบ่เฮ้อเจ้า
ไม่มี อ๋อ
ห้ามมีผู้ช่วย <laughs> ช่วยได้เป็นบางข้างอยู่ก็มัน
อ๋อมีหญิงเนี่ยเนาะ
<laughs> เออ
บัตรติดกัน
บัดตัน
แล้วก็บ่มีอยู่
<coughs> นักกีฬาหาปลายกยอ โอ้ โอ้โอ้ยายอ้าวมันกระโดดพุ่นแล้วนะ
โอ้เขาหนักมากเนาะ
เอามันนั่นโอ้เลียดปลา
เขาหนักมากนะน่ะ
เออ
โอ้ยเจ๊เจ็บแอวตะกี้
เอาเอาเอานั่นโอ้
โอ้อยู่หันใจ
เอานั่นลงกัน
เจ็บแอวเจ็บอีน่ะเออ
จะไม่เอาฉันอี
ไอ้สักอย่างนะเออจำเสียงมันได้ละมันคือมันแม่มาช่วยอ่ะ
เออ เออ
โด
โม่ตาย
โอ
<laughs> ครั้งแรก
้ว่าอันก็ขาดทุนกาย
เออ ครั้งแรกในชีวิตดีกว่า
ตัวแรกในชีวิต เออ
<laughs> บ่อนี่อีน่ะ
เออ
เออ แต่มันปล่อยมาทันกัน อันนั้นเนี่ยลุงนั่นมันได้ดีแล้วตะกี้ยกขึ้นน่ะ
ใช่เหรอ
ยกกำขึ้นได้แต่ป่านี่เนี่ย โอ้ นั่นได้ก็ วางไหม โอ้ได้หาจะอีกกันได้เขาก็สู้นั่นนี่เนาะ
เราอยู่บ้านนี่กันล่ะ
นั่งอยู่ล่องกวางจ้ะ
เวียง เอ๊ เดือนหน้า
เออ
เดือนหน้ามันจะออกบ่อปุ่น
บ่อปุ่นนี่นะ
แยกมันติดก่ะ
ลงจ่วยแกะ ตัวลุยพะโน่